คำเตือนคลิปนี้อาจจะมีข้อบกพร่องในการพูดทางเสียงนะครับต้องขอโทษซะด้วยและก็เข้าใจไว้ก่อนนะครับนี่คือคลิปประวัติคลิปแรกของผมเอาเป็นว่าไปดูกันเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่วันเด็กนะครับอ่าคลิปนี้อัดก่อนวันเด็กเออเอาจริงนะวันนี้ก็จะเป็นวันเด็กซึ่งผมจะมาเล่าประวัติวันเด็กให้ฟังนะครับไหนๆก็วันเด็กแล้วนะซึ่งนั่นก็คือวันเกิดของผมด้วยปรบมือ วันเด็กเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับผมก็แน่นอนครับวันเด็กเป็นวันที่ผมเกิดนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดซับและกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ คือส่วนใหญ่ผมก็อยากจะไม่ค่อยอยากจะเล่าประวัติหรอกนะขี้เกียจหรอกไอ้เสียด เอาล่ะเรามาเริ่มเล่าประวัติกันเลยดีกว่า วันเด็กแห่งชาติจัดขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อวันจันทร์ของเดือนตุลาคม ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ตามคำเชิญชวนของนาย วี เอ็ม กูลาอากูลากานีผู้แทนองค์การ สหพันธ์เพื่อสวัสดิภาพเด็กระหว่างประเทศแห่ง สหประชาชาติทำให้เด็ก และเพื่อกระตุ้นให้เด็ก เด็กถึงบทบาทให้อาบทบาทอันสำคัญของตนในประเทศโดยปลูกฝังให้เด็กมีส่วนร่วมในสังคมมากขึ้นเตรียมพร้อมสำหรับให้เด็กนั้น เป็นกำลังของประเทศชาติทำให้ทั่วโลกเริ่มจัดงานวันเด็กขึ้นมา นับอย่างอย่างเป็นทางการนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมารัฐบาลได้จัดให้มีคณะกรรมการ จัดวันเด็กแห่งชาติขึ้นคณะ ขึ้นมาคณะหนึ่งทำหน้าที่ประสานงานกับหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐบาล วิสาหกิจและเอกชน กำหนดให้มีการฉลองวันเด็กแห่งชาติทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค จุดประสงค์เพื่อให้เด็กประเทศทั้งในโลทั้งในระบบโรงเรียนและนอกระบบโรงเรียนได้รู้ถึงความสำคัญของตนเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ความรับผิดชอบระเบียบวินัยที่มีต่อตนเองและสังคม ยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และปกครองระบอบประชาธิปไตยได้ อันมีพระมหากษัตริย์เป็นชุมนุม งานวันเด็กแห่งชาติจัดขึ้นทุกปีในวันจันทร์แรกของเดือนตุลาคมจนถึงพ.ศ. สองห้าหกศูนย์ สองห้าศูนย์หก นะครับและในพ.ศ. สองห้าศูนย์เจ็ด ไม่สามารถจัดงานวันเด็กได้ทันจึงได้เริ่มจัดอีกครั้งในปี สองห้าศูนย์แปด โดยเปลี่ยนเป็นวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมเนื่องจากว่าเห็นว่าช่วงฤดูฝนนั้นหมดไปแล้วและวันหยุดราชการจนถึงทุกวันนี้ อ่าโอเค นั่นคือประวัติอันแรกสำหรับอ่าวันเด็กนะครับไอ้ยา ส่วนไอสิ่งที่ผมพูดเมื่อกี้มันคือผมไปดูมาจาก Google นะครับ ซึ่งแน่นอนจะเล่าประวัติต่อเลยไหมขี้เกียจแล้วก็ ต่อมาด้วยคือวัตถุวัตถุประสงค์ของการจัดงานวันเด็กแห่งชาติครับ จุดประสงค์เพื่อให้เด็กทั่วประเทศทั้งในระบบโรงเรียนและนอกระบบโรงเรียนได้รู้ถึงความสำคัญของตน เกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ความรับผิดชอบและระเบียบวินัยที่มีต่อตนเองและสังคม มีความยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข นอกจากนี้จะเห็นได้ว่าทุกๆปีในวัน นี้ ในวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะพระราชทานพระบร โชวาทสมเด็จพระสังฆราชทรงโปรดประทานพระคติธรรมและอื่นๆมากมาย นายกรัฐมนตรีนายรัฐมนตรีจะมอบ คำขวัญวันเด็ก แสดงให้เห็นว่าเด็กเป็นทรัพยากรที่มีคุณภาพ ที่สุดของชาติ งานวันเด็กแห่งชาติจัดขึ้นทุกปีในวันจันทร์แรกของเดือนตุลาคม ถึงปีพศสองห้าหก สองห้าศูนย์หกและปีพศ สองห้าศูนย์เจ็ด ไม่สามารถจัดงานวันเด็กได้ทันจึง เริ่มจัดอีกครั้งหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยแปด โดยเปลี่ยนเป็นวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมเนื่องจากเห็นว่าเป็นช่วงหมดฤดูฝนและก็หยุดฤดูกาล ฤดูหยุดราชการไปแล้วจนถึงวันนี้ ส่วนคำขวัญของเด็กก็เดี๋ยวเราต่อครับแป๊บหนึ่งจะไปรับชมประวัติความขวัญวันเด็กนะครับ เราก็จะต้องมารู้กันก่อนว่าคำขวัญวันเด็กปีนี้เป็นไงขอโทษที่พูดติดขัดนะคะนี่คือการ เล่าประวัติครั้งแรกก็ต้องขอโทษด้วยนะ คำขวัญวันเด็กของปีนี้ก็คำขวัญวันเด็กปีนี้ก็คือรู้หน้าที่ มีวินัยใฝ่ความดีนั่นคือความความ อ่าคำขวัญปีนี้ของวันเด็กปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันที่ สิบสี่ มกราคมอ่ะสิบสี่ มกราคมนั่นแหละถูกแล้ว ซึ่งน่าจะถูกสร้างโดยใครนะเดี๋ยวดูก่อน ถูกสร้างโดย รัฐมนตรีของบ้านเราครับประยุทธ์จันทร์โอชาครับผม ซึ่งผมไม่เกี่ยว easy เอาล่ะไหนๆก็ฟังคำขวัญวันเด็กปีนี้ไปแล้วเราจะไปดูประวัติ คำขวัญวันเด็กกันดีกว่านะครับพร้อมแล้วยังครับไปดูกันเลยคำขวัญวันเด็ก คำขวัญวันเด็กเป็นคำขวัญที่นาย กัฐมนตรีมอบให้กับเด็กไทยไทยทั้งหมดเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติของทุกปีโดยคำขวัญวันเด็กมีขึ้นครั้งแรกเมื่อปีสองพันห้า ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ในสมัยที่ จอมพลป. จุดพิบูลสงครามดำรงตำแหน่งนาย กลัดมนตรีนายกลัดมนตรีนะครับ ว่าจงบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นและส่วนรวม ตั้งแต่ปีพศสองห้าศูนย์สอง จอมพลสฤษดิ์สฤษดิ์นะฮะ ธนรัช ซึ่งดำรงตำแหน่งแห่งอ่าตำแหน่งนายกลัดมนตรี ได้ให้คุณค่าความสำคัญของเด็ก จึงมอบคำขวัญให้เป็นข้อคติเตือนใจสำหรับเด็ก ปีละหนึ่งคำขวัญ ก่อนถึงวันเด็กแห่งชาติ นายกรัฐมนตรีสมัยต่อมาจึงได้ถือเป็นธรรมเนียมสืบ สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผม โอ้ สุดยอดเลยครับ เอาล่ะ อืม หมดยัง เออหมดแล้วแหละ เออ ที่ผมไปดูในเว็บไซต์มานะ หมดแล้ว เย้ มาเตอ เอาล่ะ แป๊บหนึ่งขออนุญาตหาอะไรดูแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวกลับมา ส่วนหากคุณอยากจะได้ข้อมูลมากกว่านี้ลองจะไปลองหาดูเอาเองนะครับ ใน YouTube ก็มีนะ ละเอียดกว่าผมเยอะเลย ของผมเอามาจากเว็บไซต์ Google นะครับ ก็ต้องขอโทษซะด้วยนะครับ ก็มาอยู่ในความคิดของผมนะครับ ช่วงนี้จะไม่เกี่ยวกับเอ่อประวัติแล้วนะ ประวัติประเทศไทยจาก Google ไม่มีแล้วครับ ตอนนี้ทิ้งไปได้เลย ซึ่งแน่นอนครับผมเด็กนะครับก็คือเด็กนะครับ ไม่ใช่ผู้ใหญ่เด็ดขาด เด็กเกิดมานะครับผมเกิดมาเพื่อ เรียนใช่ครับ เกิดมาเพื่อเรียน และโตไปทำงานกลายเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ทำแล้วก็ เอ่อแล้วก็เออนั่นแหละและหลังจากนั้นก็ได้เด็กใหม่คนแล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งแน่นอนครับเด็กก็เป็นเด็กอยู่แล้วนะ ก็ผมก็ไม่อยากจะพูดมากเท่าไหร่นะ แต่ความคิดของผมก็คือ เอ่อแป๊บหนึ่งขอคิด เด็กก็มีสิทธิของเด็กนะครับผม อย่างเช่นเราจะไปทำการทำอะไรไม่ดีกับเด็กก็ไม่ได้นะครับ เด็กมีสิทธิหมดทั้งนั้นนะครับ แต่ในสมัยก่อนไม่มีนะ คือในสมัยก่อนอ่ะ อ่า อันนี้ผมไปเอามาจากอ่าอันอื่นที่ไม่ใช่ Google นะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยเด็กก็เหมือนกับคนที่เป็นผู้ใหญ่ตัวเตี้ยนะครับใช้อ่าถูกใช้แรงงานอย่างหนัก แล้วก็อย่าลืมแล้วก็ยังจะให้กินเบียร์อะไรพวกนี้เยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าในช่วงน่าจะสงครามเลยครับผม เขาเริ่มที่จะว่าดูอ่าแบบว่าเด็กเริ่มที่จะ อ่าเอาตัวรอดไม่ได้ เขาเลยมองเด็กเป็นเด็กจริงๆแล้วนะครับ ส่วน ผมคิดว่า เด็กเกิดมาแล้วก็คือเด็กเกิดมาตอนช่วงเด็กๆเกิดมาใช่ไหมตอนที่อยู่ในท้องอะนะ เด็กเขาไม่รู้อะไรเลยนะคะ เกี่ยวกับในท้องและเผลอๆเขาจะลืมด้วยซ้ำ ว่าเราเกิดมาได้ยังไง แต่ว่าหากคุณมาในช่วงนี้คุณก็อาจจะว่า ไม่ค่อยเห็น เรื่องวันเด็กเยอะขนาดนั้นนะ แต่ว่าวันเด็กก็ถือว่าเป็นวันที่ดีนะครับสำหรับบ้านเราก็ ไม่ใช่ที่แรกที่เกิดวันเด็กขึ้นมา แต่ก็เป็นวันเด็กมันก็เหมือนกับเป็นวันที่ให้เด็กๆอ่ะเฉิดฉายไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นกับเพื่อนๆของตัวเองนะครับ รวมถึงเพื่อนๆที่เลวร้ายด้วยนะ อย่าไปพูดถึงเรื่องนั้น เอาจริงนะวันเด็กนี่ก็คือวันเกิดผมนั่นแหละ คือผมเกิดมาวันที่สิบสี่ ซึ่งแน่นอนนะครับ ก็เป็นวันเด็ก ส่วนใหญ่วันเด็กจะมาวันที่สองมกราคมนะ แต่ว่าปีนี้แปลกๆสิบสี่มกราคมสัปดาห์ที่สองเลย ส่วนเด็กๆเนี่ยในช่วงตอนอายุแบบว่าต้นๆ ส่วนใหญ่พวกเขาก็จะแบบว่าพูดอะไรไม่ได้นะครับ ได้แต่ร้องไห้ ถ้าเกิดอย่างเช่น อย่างเช่นไม่ได้ดื่มนมแม่นะครับ ก็จะร้องไห้ว่า แง่ แง่ ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับผมเด็ก เกิดมาเราไม่สามารถเรียนรู้ภาษาคนได้ เราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปๆนะว่า เฮ้ย อย่างนี้มันถูกไหม อย่างเงี้ยถูกแล้ว เราต้องเรียนอย่างนี้นะ แบบนู้นนะ แบบนั้นนะ ละ แล้วก็เราก็เลยจึงต้องมีสิทธิของเด็กนะครับ เด็กแบบทำแบบนี้ไม่ได้นะ ต้องทำตามนี้ คือเราต้องฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่นะครับ คือไม่อย่างนั้นเราก็น่าจะแทบเอาตัวรอดไม่ได้เลยอะ คือถ้าเกิดคุณเกิดมาในครอบครัวที่แตกแยกแล้วอะ แล้วคุณคิดสภาพครับ ครอบครัวแตกแยก คุณจะต้องแยกย้ายจากพ่อหรือแม่ของคุณ หรือบางที พ่อกับแม่ของคุณ อาจจะว่า ตายแล้วเราก็ไม่มีที่พึ่งไง นั่นอ่ะแล้วก็เราก็ควรจะช่วยงานพ่อแม่มั่งนะครับ เออไม่ผมไม่ผมผมไม่เกี่ยว เอาล่ะ เอาเป็นว่าหากคุณอยากจะรู้ลึกรายละเอียดของเรื่องประวัติของเด็กมากกว่านี้ก็ลองไปหาที่ห้องอื่นได้ หรือบางทีปีหน้าผมอาจจะทำละเอียดกว่านี้ แต่ปีนี้ เอาไว้เท่านี้แหละครับ เอาไว้เจอกันปีหน้าครับ บ๊ายบาย วันเด็กทั้งทีนะครับผมก็ขอให้มีความสุขกับวันเด็ก ทำอะไรก็ดีสุขภาพแข็งแรงร่างกายที่แบบว่า เต็มพร้อมสำหรับการ กลับกลายเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เอาเป็นว่า นี่ผมจะพูดต่อทำไมเนี่ย เอาว่าผมพูดไว้เท่านี้แล้วกัน ขอให้โชคดีกับวันเด็ก และผมก็ขอไปก่อนนะครับ ขอให้ฟังเพลงเพราะๆต่อไปแบบสงบสุขนะครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย